คือสจ.ในพื้นที่นะครับ กำลังลงมาช่วยชาวบ้าน เปิดทางน้ำ
พอท่าน สามารถแก้ไขได้เป็นบาง ของคลองสิริวัฒน์ ช่วงระหว่างหมู่8หมู่2มันจะมีป่าผักสวาซึ่งผมเคยขอการจากอบตแล้วว่าจะขอคลองกวาด พันไร่ครับที่
ที่ท่วมมาหมู่ไหนมั่งอ่ะ
มีหมู่4หมู่2ที่หมู่4หมู่2หมู่6หมู่8หมู่5หมู่8หมู่10หมู่10หมู่5ก็ มีหมู่1ฝั่งชลประทานฝั่งโน้นครับผมแต่หมู่1ท่วมบ้านนะแม่น้ำเข้า
คือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ มารวมตัวกันเพื่อช่วยกันกำจัดวัชพืชออกจากคลองนะครับเพื่อจะได้ระบายน้ำลงสู่ แม่น้ำยมนะครับซึ่งขณะนี้ปริมาณน้ำในท้องนากำลังเยอะไหลท่วมนาข้าว ก็ได้เครื่องจักรของอบจ.พิจิตรครับเข้ามาช่วย นะครับแต่จะรอดไม่รอดก็ต้องลุ้นกันนะครับ
ได้แล้วเอาได้ไหน
เครื่องจักรของอบจ.พิจิตรนะครับพยายามช่วยกันกำจัดวัชพืชเพื่อจะเปิดทางน้ำนะครับซึ่งเป็นท่อรอดอยู่ใต้ถนน ที่เห็นอยู่นี่คือนาข้าวในเขตพื้นที่ ตำบล บางราย อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำยมแต่ว่าน้ำที่เห็นเนี่ยไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำยมได้การเอารถแมคโครมานะครับก็เพื่อจะกำจัดวัชพืชบริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำไหลออกมาทางนี้แหละครับแล้วจะได้ไหลลงแม่น้ำยม นาข้าวเกษตรกรนะครับ ที่ถูกน้ำท่วม ในเขต ตำบลบางรายอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร แม่น้ำยม หน้าที่ว่าการอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ ระดับน้ำ อยู่ต่ำกว่าตลิ่ง ประมาณสัก1.50 เมตรไม่เกิน2 เมตรครับ น้ำก็จะล้นตลิ่งแล้วหน้าที่ว่าการอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรจะเห็นว่าน้ำขึ้นมาสูงนะครับบันไดหน้าวัดเหลืออีกประมาณสัก5 ขั้นนะครับก็จะล้นตลิ่งแล้ว